สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของท้าวอุทัยคนสตึกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ยังอยู่กับเจ้าSANYยักษ์ใหญ่ สองหนึ่งห้า เหมือนเดิมนะครับ เวลานี้ติดปีกสองข้างเรียบร้อย เพื่อที่จะทำคลองไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม การขุดคลองติดปีกกันนะครับ ส่วนตัวบ่อเราขุดเสร็จไปตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับลงมาใส่ปีก เพื่อที่จะทำคลองไส้ไก่ ตัวนี้คือลอกลอกแนวท่อไอ้แนวแนวคลองมาก่อนนะครับ ลอกแนวคลองมาก่อนกับยักษ์ใหญ่สองหนึ่งห้าเหมือนเดิมวันนี้ ติดที่วางรองเท้าไปเรียบร้อยนะครับเมื่อวานติดที่วางรองเท้าไปแล้ว นี่นะครับ ก็สวยเข้ารูปดีนะครับ นี่คือตัวบ่อ ขุดเสร็จไปแล้วเนาะมีน้ำมก วันก่อนฝนตก ทางครัวเรือนแจ้งให้เปิดคลองนะครับ เปิดคันคูคลอง เป็นกว้างสามเมตร ลึกเมตรห้าสิบนะครับ คลองจะยาวไปนู่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของท้าวอุทัยด้วยนะครับแดดดีครับวันนี้ เหมือนฝนจะตกเย็นนี้น่าจะประมาณนั้นขุดคลองเสร็จ ตรงนี้ทางครัวเรือนให้ทำถนนให้นะครับ ปรับเกลี่ยเป็นคันคูไปด้วย คลองจะประมาณนี้จะยาวไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไผ่ให้ดู ติดปีก ไม่ได้บินนะแต่ติดปีกเพื่อสโลปฝั่งหนึ่งต่อหนึ่งครับ แต่ละข้าง จัดสรรสร้างเองโดยบริษัท โอ ทู ครับทำเองครับปีก ครับเคลียร์หลังถนนนะครับ การติดปีกทำคลองเพื่อให้การง่ายต่อการทำคลองนะครับคือเราจะดึงทีเดียวเสร็จเลย เราไม่ต้องมาแต่งอีก ก็จะเสียเวลาตรงที่เราถอดเข้าถอดออกนี่แหละ เพราะมัน มันใช้ขุดดินนะงานมันหนักอ่ะ เรายึดน็อตยึดตะปูทุกตัวเนี่ยต้องยึดแน่นต้องแข็งแรงน็อตต้องตัวใหญ่ มันใช้ประแจโหนกันเลยนะครับ สงสัยต้องเพิ่มความยาวคลองเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าเราจะเราระดับมามัน มันกินหน้าที่ออกมาข้างนอก เราต้องเพิ่มความยาวคลองเข้าไป ชมบรรยากาศการทำงานของ SANY สองหนึ่งห้านะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงเนาะอันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบ่อที่ขุดเสร็จแล้วใหม่ๆวันนี้นะครับ คือขุดเสร็จแล้วก็จะมาลงขุดคลองตรงนี้ ระยะความยาวของคลองก็ร้อยเมตรครับวันนี้ วันนี้ขุด ให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม บ่อที่ขุดเสร็จ แล้วกลับมาดูเจ้ายักษ์ใหญ่ทำคลองต่อ อากาศค่อนข้างอบอ้าวครับวันนี้ ผมยังต้องเดิน เหงื่อแตกอยู่เนี่ย เป็นการพูดคุยพบปะแลกเปลี่ยนทักษะความรู้กันนะครับในช่องของ YouTube ของท้าวอุทัยคนสตึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างเด้อนะครับ จริงๆทำมานานแล้วแหละแต่ไม่ค่อย ไม่ตั้งใจทำคือคือ ถ่ายแบบเล่นๆอะไรประมาณนี้ทีนี้พอได้ทำกับยักษ์ใหญ่แล้วก็โอเคน่าจะเดี๋ยวจะทำถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันอันนี้บ่อเพิ่งจะขุดเสร็จไปเมื่อตอนกลางวันนะ ตามคอนเซปต์ของโคกหนองนาโมเดลเขา นะครับ มีบ่อสองลูกครับในเนื้อที่สามไร่นะครับ ตัวนี้จะติดปีกแค่ข้างเดียว ในการขุดบ่อ เมื่อเช้าน้ำมันใสนะ หน้าว่ายแต่ตอนเนี้ยพอดินดินมันไหลลงแล้วมันเริ่มเหลืองแล้ว ตัวบ่อเป็นรูปแบบของกรมเขาออกมาให้นะครับ เป็นออกแบบ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมเดินดูรอบๆ ตรงนี้เป็นระดับดินเดิมแล้วก็เบิร์มชั้นล่าง สองเมตรแต่พักการดินพังกันสุดนะครับ วิศวกรเขาออกแบบมาไว้ให้ พบปะพูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ แนะนำติชม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ขอบคุณที่ให้โอกาส ท้าวอุทัยได้เปิดช่องใหม่ๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะครับ กับโครงการดีๆอย่างนี้นะครับผมจะนำเสนอ จะอัปโหลดลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อย่างต่อเนื่องตลอดนะครับ มันร้อนอย่างนี้อยากลงน้ำว่าจะโดดน้ำสักหน่อยแล้วเนี่ย พาท่านผู้ชมเดินชมรอบๆบ่อนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ รูปแบบโครงสร้างของบ่อนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นการปรับเกียร์ เดี๋ยวเราไปดูเจ้ายักษ์ขุดคลองต่อ ดูลักษณะแล้วไม่ไม่น่ารอดเย็นนี้นะฝนนะผมว่าน่าจะตกนะติดปีกสองข้างแล้วทำให้คลองรูปแบบการขุดออกมามันจะสวยนะครับ ก็สำหรับหลายๆท่านที่ทำงานแมคโครอยู่ก็จะรู้นะครับตรงนี้ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับแมคโครนะครับ ก็นำเสนอเท่าที่ผมรู้นะครับ ผิดตกยกเว้นก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ที่บอกที่ขุดไปแล้วแต่ฝนมันลงวันนั้น ขนาดรีดขอบไว้ยังไม่อยู่ คือมันตกหนักมากสองวันก่อนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับคลอง จะได้คลองแล้วก็ได้ถนน ถนนเชื่อมต่อระหว่างสองบ่อนะครับ ถนนถนนเลียบคลองตัวเนี้ย จะเชื่อมต่อระหว่างสองบ่อ เชื่อมบ่อนี้แล้วก็ไปเชื่อมบ่อนู้นแล้วก็จะมีคลอง กับการติดปีกก็คือดึงจบเลยนะครับ ดึงแบบเสร็จเลยนะครับ นะครับ ในการเก็บขอบนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูพาไปดูตรงหัว รูปลักษณ์คลองนะครับ ที่เดิมเกือบการทำงาน หนึ่งพัน กว่าชั่วโมงครับกับเจ้า SANY สองหนึ่งห้า คันนี้ เขาบอกว่าคุณภาพครับแก้วนะ จากจากผู้ใช้จริงนะครับ คลองจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะ เวลาขุดเสร็จ แต่พอขุดเสร็จระยะยาวๆมันจะสวยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องของท้าวอุทัยคนสตึกนะครับ โอกาสต่อไปผมจะนำเสนอคลิป ให้ท่านผู้ชมได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ